คุณสนใจอันไหนมากกว่ากัน ระหว่างโปสเตอร์ที่มีสีสัน หรือโปสเตอร์ที่มีแต่ข้อความทั้งหน้า และถ้าผมเดาไม่ผิดคุณต้องสนใจโปสเตอร์ที่มีรูปภาพและสีสันแน่นอน นี่ไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นหมอดูนะครับ แต่ว่าผมเป็นนัก graphic design ที่เข้าใจวัตถุประสงค์ของสารที่จะสื่อออกไป อย่างเช่น ในโปสเตอร์นี้คุณใช้เวลาในการประมวลผลเพียงไม่กี่วินาที ก็เข้าใจได้แล้วว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับการทำสวนปลูกผัก เพราะมีข้อความสั้นๆว่า plant มีใบไม้ มีดวงอาทิตย์ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่มันเยอะมากๆล่ะ คุณอาจใช้เวลาเป็นนาที และอาจจะเบื่อก่อนอ่านจบหน้านี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนัก graphic design ที่ทำเนื้อหาประเภทอินโฟกราฟิก จึงต้องทำการบ้านอย่างหนักมากๆ เพื่อที่จะหาข้อมูล คัดสาระสำคัญนำมาออกแบบพัฒนาเป็นภาพที่น่าสนใจ แต่เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ตอนที่ผมกำลังนั่งทำการบ้านวิชาอินโฟกราฟิก อยู่ๆก็มีกระแสที่ถูกแชร์กันอย่างมาก ในกลุ่มของนักออกแบบว่าตอนนี้ ChatGPT มันสามารถทำอินโฟกราฟิกได้แล้ว พูดตามตรงว่าตอนนี้ผมเริ่มกังวลใจว่า AI จะมาแทนที่สายงานนี้ได้ เพราะถ้ามันทำได้จริง ๆ อนาคตผมอาจจะหางานทำไม่ได้ วันนี้เราเลยจะมาทดลองกันดูว่าระหว่างอินโฟกราฟิกจาก ChatGPT หรืออินโฟกราฟิกจากฝีมือมนุษย์ ใครจะทำได้น่าสนใจกว่ากัน ว่าแต่คุณควรจะรู้ก่อนว่ากระบวนการออกแบบอินโฟกราฟิกเนี่ยมีอะไรบ้าง หลักๆ แล้วก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกนั้นคือการทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ ขั้นตอนที่ สอง คือการศึกษาข้อมูล ขั้นตอนที่ สาม วางแผนการนำเสนอข้อมูล และขั้นตอนที่ สี่ คือขั้นตอนของการออกแบบ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยคือการชวนคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายหนักๆแต่ว่าอยากมีสุขภาพดี ให้หันมาออกกำลังกายด้วยการปลูกผักทำสวนแทน จริงๆแล้วแนวคิดนี้มาจากผมที่ไม่อยากออกกำลังกายเอง เพราะว่าแค่อยากยืดเส้นยืดสายเบาๆ เนื่องจากว่าทำงานหน้าคอมเป็นเวลานานแค่นั้นเลย
กลับมาที่ ChatGPT ผมจะป้อนคำสั่งให้มันรู้ว่าตัวเองน่ะเป็นใคร คุณเป็นนักศึกษาปริญญาตรีและกำลังเรียนวิชาอินโฟกราฟิกอยู่ คุณกำลังจะทำแคมเปญรณรงค์ให้คนที่ไม่ชอบออกกำลังกายหนักๆแต่อยากมีสุขภาพดีให้หันมาออกกำลังกายเบาๆ ด้วยการปลูกผักทำสวนแทน ตอนนี้ AI ให้ข้อมูลผมมาเยอะมากนะครับ มีทั้งชื่อแคมเปญ แนวคิดหลักข้อมูลที่ควรจะใส่ก็เป็นไปตามแนวทางที่ผมอยากจะให้ใส่ไว้เลย ตอนนี้ทั้งผมแล้วก็ ChatGPT เราต่างก็มีวัตถุประสงค์เดียวกันแล้ว แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเราจะไปต่อกันที่ขั้นตอนที่ สอง นั่นคือขั้นตอนของการศึกษาข้อมูล ผมกำลังค้นหาเว็บไซต์ที่ช่วยยืนยันแนวคิดของผมว่าการทำสวนปลูกผักสามารถทดแทนการออกกำลังกายเบาๆได้จริง ผมเจอเว็บไซต์ที่พูดถึงการทำสวนแทนการออกกำลังกายเต็มเลยครับ ผมจะให้ ChatGPT หาข้อมูลนี้เหมือนกัน จะได้เป็นอินโฟกราฟิกที่น่าเชื่อถือ ด้วยการป้อน prompt สำรวจเว็บไซต์ที่พูดถึงการทำสวนแทนการออกกำลังกาย หลังจากที่ ChatGPT ตอบกลับมาเนี่ย ผมสังเกตเห็นว่ามันค้นข้อมูลจากเว็บไซต์เยอะมากกว่าผมอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันค้นจากต่างประเทศด้วย ตอนที่ผมหาเนี่ยผมหาด้วยภาษาไทยก็เลยอาจจะไม่เจอข้อมูลที่มาจากต่างประเทศ นอกจากข้อมูลที่จะมาช่วย support แนวความคิดของผมแล้วเนี่ย ผมอยากจะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับผักยอดนิยม สาม ชนิด ลงไปในอินโฟกราฟิกผมด้วย ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็หาได้ทั่วๆไปเลยตาม Google โดยที่เราไม่ต้องใช้ ChatGPT เลย แต่สุดท้ายแล้วผมจะต้องให้ AI สร้างภาพหนึ่งภาพมาให้ผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกมันด้วยว่าผมอ่ะจะใส่ผัก สาม ชนิดที่เป็นยอดนิยมอ่ะลงไปด้วย ได้แก่ผักคะน้า
ผักบุ้งจีนแล้วก็พริกขี้หนู
หลังจากที่เราเข้าใจวัตถุประสงค์และเตรียมข้อมูลพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนวางแผนการนำเสนอข้อมูล ChatGPT จะได้รับอิสระในการออกแบบอย่างเต็มที่ เพราะตอนนี้เรากำลังจะวัดกันด้วยความสร้างสรรค์กันแล้ว ผมคิดว่าถ้านี่คือการทำสวน สีหลักๆที่ใช้ก็อยากจะให้เป็นโทนสีเขียว ต้องมีกระถางต้นไม้ ไอคอนตามหัวข้อต่างๆ แต่ผมอยากให้อินโฟกราฟิกของผมสะดุดตามากกว่านี้ และผมรู้ว่าอะไรจะทำให้คนสนใจได้ดี คำตอบคือผมจะแต่งตัวเป็นชาวสวน ถ่ายรูป แล้วนำมาใช้กับอินโฟกราฟิกนี้ ผมจะเปลี่ยนสีเสื้อและฝักบัวรดน้ำนิดหน่อย ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่ผมชอบมากๆ ขั้นตอนของการออกแบบ ผมจะเริ่มจากการเลือกสีเขียวในโทนที่อยากได้ วาดองค์ประกอบที่เป็นกระถางต้นไม้ง่ายๆขึ้นมา ผมจะลองวาด shape ครึ่งวงกลมซ้อนๆกันให้เหมือนเป็นกับรูปภูเขา แล้วก็ทำป้ายไว้สักอัน เพื่อเขียนหัวข้อย่อย ในส่วนของหัวข้อใหญ่ ผมจะดีไซน์ให้เป็นเหมือนกับใบผัก เพิ่มความชัดเจนให้กับชิ้นงานมากขึ้น ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะผมไม่ถนัดวาดรูปเอาซะเลย ส่วนที่ยากที่สุดของผมในงานนี้คือการวาดไอคอนนี่แหละครับ ผมต้องวาดไอคอนผัก สาม ชนิด มีผักบุ้ง ผักคะน้า พริกขี้หนู ถ้าเป็นแต่ก่อนผมอาจจะต้องฝืนวาด แต่ตอนนี้เรามี เอ ไอ แล้ว ผมจะให้ ChatGPT ช่วย gen รูปไอคอนด้วยคำสั่งนี้
สร้างเวกเตอร์ไอคอนผักบุ้งจีนให้หน่อย ขอแบบ Transparency ด้วยไฟล์ พี เอ็น จี
ผมใช้เวลาคิดออกแบบและปรับแก้ไปแก้มาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้ แตกต่างจาก ChatGPT อย่างมาก เพราะเมื่อผมพิมพ์แค่คำสั่งนี้ไป
นำข้อมูลที่เราได้พูดคุยกันทั้งหมดมาสร้างเป็นอินโฟกราฟิก ภาพแนวตั้งขนาด เอ สาม ใส่ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่
และนี่คือผลลัพธ์ระหว่างมนุษย์กราฟิกกับ เอ ไอ ผมให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเลยครับ ทีนี้ผมอยากลองเอางานผมเป็นตัวอย่างให้กับมัน ผมจะบอกว่า
ใช้ภาพนี้เป็นแนวทางในการสร้างภาพของคุณ โอ้ใกล้เคียง แต่ดูจากรูปเนี่ย ผมหล่อกว่าเยอะ ยังจำได้ไหมครับ ตอนที่ผมบอกว่าผมกลัว เอ ไอ จะมาแย่งงานนี้ แต่จากที่ผมได้ทดลองดูแล้วเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่าถ้าผมไม่ใช้ เอ ไอ อ่ะ ผมจะตกงาน
บางอย่างที่ผมทำไม่ได้ มันก็ทำได้ดีมาก อย่างเช่นการวาดไอคอน ผมเคยคิดว่าการวาดรูปไม่เก่งจะเป็นจุดอ่อนของผมในสายงานนี้ แต่ถ้ามี ChatGPT เป็นเครื่องมือแล้ว จุดอ่อนนั้นของผมก็หายไปเลยทันที
เอ ไอ ไม่ได้มาแย่งงานของนักกราฟิกดีไซน์ แต่จะมาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ช่วยคนที่เก่งมีความสามารถอยู่แล้วเนี่ยเก่งขึ้นมากกว่าเดิม คนที่ไม่ใช้ เอ ไอ ต่างหากที่อาจจะโดนแย่งงานจากคนที่ใช้ เอ ไอ เป็น แล้วคุณคิดว่า เอ ไอ จะมาแทนที่นักออกแบบกราฟิกได้ไหม คอมเมนต์ไว้เลยครับ ผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย